สถานการณ์ที่นักเรียนครึ่งหนึ่งต้องอยู่บ้านตลอดเวลา ในโรงเรียนหรือมหาวิทยาลัย ที่นักเรียนอาศัยอยู่ห่างไกล ช่วงกักตัวกับครอบครัวที่นักเรียนไม่ต้องไปที่ห้องเรียนจริง ในบางกรณีครูอาจให้นักเรียนเลือกเรียนแบบตัวต่อตัว แต่ต้องรักษาระยะห่างทางสังคมด้วย นี่คือจุดเด่นที่รูปแบบแบ่งครึ่งห้องเรียนสามารถใช้ในการสอนได้ดี ลักษณะของรูปแบบการสอน ครูจะแบ่งนักเรียนเป็นครึ่งห้อง อาจจะแบ่งตามเลขที่ครึ่งห้อง หรือแบ่งตามนักเรียนเลขผู้ เลขที่มาเรียนสลับวัน หรือให้มาเรียนสลับวันเว้นวัน นักเรียนที่มาเรียนที่โรงเรียนครึ่งห้องกับดนนักเรียนที่เหลือเรียนออนไลน์ไปพร้อมกันกับที่นักเรียนที่เรียนห้องเรียน เทคนิคการสอนที่ใช้ Flip Model หรือห้องเรียนกลับทาง นักเรียนดูวิดีโอ อ่านบทความ หรือศึกษาจากที่บ้าน ซึ่งครูจะทำคลังให้นักเรียนเลือกเรียน จากนั้นเมื่อมาพบกันแบบตัวต่อตัว หรือใช้ แอล เอ็ม เอส ในการมีส่วนร่วมในทำงาน หรือทำกิจกรรมกลุ่มย่อย โดยใช้เกมหรือการจำลองสั้นๆเพื่อเสริมแนวคิดที่เรียนรู้จักที่บ้าน เทคนิคการสอน Project Model มีสองแนวทางไม้หมุนการจัดการเรียนการสอน หนึ่ง นักเรียนศึกษาเอกสารข้อมูล ทำโครงงานที่บ้านจากแหล่งข้อมูลออนไลน์แล้วนำเสนอในตอนมาเรียนในชั้นเรียน สอง นักเรียนศึกษาเอกสารข้อมูล ทำโครงงานที่บ้าน ทำโครงงานที่บ้าน และสลับกลับมาทำที่โรงเรียน นำเสนอผลการศึกษาผ่านออนไลน์ เทคนิคการสอน Station Model หรือการเรียนแบบหมุนสถานี ครูจะแบ่งการเรียนเป็นฐานต่างๆ แต่ในฐานจะมีการทำกิจกรรมออนไลน์และแบบต้องมาเรียนในชั้นเรียน เช่น ครูแบ่งเป็นสามฐาน ฐานที่หนึ่งนักเรียนศึกษาเอกสารออนไลน์ ฐานที่สองนักเรียนมาเรียนในชั้นเรียน ฐานที่สามนักเรียนตอบแบบทดสอบออนไลน์ การเรียนแบบนี้แต่ละฐานต้องอิสระต่อกัน เทคนิคการสอนอื่น เช่น Intervention Annual Enrichment Model นักเรียนจะเรียนแบบออนไลน์ โดยมาตอบคำถามทำแบบทดสอบเฉพาะเมื่อมาเรียนในชั้นเรียนเท่านั้น และครูจะจัดการสอนออนไลน์เสริมให้กับนักเรียนที่ยังไม่เข้าใจโดยเฉพาะ เทคนิคการสอน Seminar Model นักเรียนอ่านหนังสือ ดูวิดีโอ หรือฟังพอดแคสต์ จากนั้นเมื่อมาเรียนในชั้นเรียน ครูจะให้เข้าร่วมสัมมนา โมเดลนี้อาจใช้ในการสอนแบบ พี บี แอล การสัมมนาอาจจะเป็นกลุ่มเล็กๆ เพื่อเปิดให้ทุกคนได้เรียนรู้ร่วมกันอย่างเต็มที่ ข้อดีและข้อจำกัด การเลือกเทคนิคการสอนต้องขึ้นอยู่กับความเหมาะสมและความพร้อมของเครื่องมือที่ใช้ การเลือกเทคนิคการสอนไม่จำเป็นต้องใช้เทคนิคเดียวตลอด สามารถเปลี่ยนแปลงสลับไปมาได้ แต่ต้องคำนึงถึงผลกระทบต่อการจัดการเรียนรู้ร่วมกับวิชาอื่นๆ ซึ่งในต่างประเทศจะเรียนเหมือนกันทุกวัน จึงไม่มีผลกระทบแบบในประเทศไทย ซึ่งบางวิชาเรียนเป็นบางวัน